สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปิด playlist อันใหม่นะ จะมาสอนเล่นตัวละครตัวนั้นแบบเจาะลึกเลยนะครับ วันนี้ก็เริ่มด้วยตัว Wuchen นะครับ ก็เป็นตัวละครยอดฮิตเลยนะ เล่นกันเยอะนะครับ เพราะว่า ulti มันเท่ Wuchen นะครับ ใน patch ปัจจุบันนะครับ ซีซั่น 1.5 ให้เล่นเป็นเซตไฟนะครับ จะเป็นเซตที่เก่งที่สุดเลยนะ สายฟ้าก็พอเล่นได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมารีวิวในเซตไฟนะ เซตไฟก็จะมีอยู่2เซตนะ ไปดูกันที่ defuse เลยนะครับ Wuchen เป็น defuse แบบ combo defuse จะมีอยู่2แบบ defuse combo กับ defuse โซ ให้พูดเข้าใจง่ายๆก็คือ defuse combo เนี่ยเป็นการตั้ง defuse รอรับท่า และ defuse โซเนี่ยเป็น defuse ถอยหลังนะครับ ติดแล้วจะถอยหลัง แต่ว่า Wuchen เป็น combo นะครับ ตัวตั้งนะ ตั้งรอ defuse เซตก็จะมีอยู่2เซตนะครับ จะมี Ember กับ Skyfire ก็ถ้าเกิดใครยังเล่นไม่เก่งก็อย่าเพิ่งใส่ตัว Copper นะครับ Copper มันจะลบเกราะไปเพิ่มเลือดนะ ให้ใช้เป็นเจดอะไรก็ได้นะครับ ที่บวก ATK อ่ะ มันจะเพิ่มความแรงให้ไฟเรา เซตที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นเซตที่ combo ลงตัวกันได้สุดแล้วนะครับ เอาน้ำมาชนไฟนะครับ เกิดสถานะ Hydro Flare แล้วเกิดสถานะ Hydro Flare ก็จะลดเลือดไปนะครับ และลดเลือดถึง 10% Ember ก็ทำงานนะครับ ก็จะตีเป็น loop เลยนะ สำหรับเซต Ember นะครับ ก็มีแค่นี้เลย ก็แนะนำให้ใส่เป็น defuse ไว้เยอะๆนะครับ สำหรับใครถ้าเกิดหลบไม่ค่อยเก่งนะครับ พอเวลา defuse ทีเดียวเลือดจะได้เต็มนะ สัก7ละ100ต้นๆนี่ก็พอแล้วนะครับ 6-7 นี่ก็ defuse ทีเดียวได้เลือด600เลยนะครับ เยอะมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ใครเล่น Copper Ward ได้อะ damage คุณจะทวีคูณเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า potential อันหนึ่งอันใหญ่นะครับ สายสีเขียวอันสุดท้ายอ่ะ มันจะบวก ไฟนะครับ แต่ว่าจะลดเลือด ด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ไฟนั่นเอง ยิ่งเลือดเยอะนะครับ มันก็ยิ่งลบเลือดเยอะเพื่อไปเพิ่มไฟนะ ใน patch ปัจจุบันก็เล่นอันนี้ไปก่อนนะครับ สายสีเขียวก็อัพไปถึงอันใหญ่นะ สีแดงนะครับ ลากแค่ขึ้นอันบนพอนะ หลังจากใช้ skill อ่ะ มันจะได้ ATK บวกอีก 10% แล้วได้เลือดก็ไปเพิ่ม ให้ไฟด้วยนะครับ ก่อนขึ้นอันเพิ่ม Attack หลังจากใช้ skill แล้วก็เล่น Ember นะ แน่นอนครับ ทางสายสีฟ้าก็ต้องโยงไปอันที่เกิด เรา เอาน้ำมาชนไฟนะครับ มันก็จะติดสถานะฮอน แล้วก็จะไม่เผาเราตายนะ รวมถึงเอฟเฟกต์ใน map ด้วยนะครับ ที่เป็นพื้นไฟอ่ะ มันจะไม่เผาเราตาย ในกรณีที่ใครเล่น Skyfire นะครับ ให้ลากลงมาอันล่างเลยนะ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ ก็จะแตกต่างจากตัวทากาจิกับเทียนไห่นะ เพราะว่า 2 ตัวนะ หลังจาก defuse แล้วมันตีให้เองนะครับ แต่ Wuchen ไม่ใช่ เราต้องบังคับให้ตัวละครไปตีเองนะ ใครที่ไม่ได้ใส่ Jade Storm Style Sword ไอที่ตีขาวแล้วใส่ฟ้าผ่า ตอน defuse เสร็จของ Wuchen นะ อย่าไปกดท่าที่มันเป็นเอาพัดไปปั่นนะครับ ท่าเนี้ย มันจะลดเกราะของบอสนะครับ ซึ่งไม่เหมาะกับเซตไฟเลยนะ จุดประสงค์ของเซตไฟนะครับ เพื่อให้บอสมันยืนได้นานที่สุด แล้วยิ่งบอสตีเราอะ เราก็ defuse เราก็ได้ไฟเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้บอสล้มนะ อันนี้คือในกรณีที่ผมเล่นนะครับ ถ้าเกิดใครใส่ Storm Style Sword อะสามารถใช้ได้นะครับ ถ้า defuse ตีตัวทองอะ แต่ในกรณีเซตที่ผมเล่นอะผมไม่ใช้เลยนะครับ อย่าลืมกด F บ่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าเรากด F อะเราจะได้ Attack บวกอีก 10% นะครับ ซึ่ง damage ไฟจากตรงนั้นเราก็จะเพิ่มด้วยนะครับ สามารถกดคลิกขวาได้นะครับ ถ้าเกิด Defuse เสร็จแล้ว มันจะเป็นการต่อ Defuse ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดบอสตีรัวไป เนี่ยจะสังเกตว่าผมไม่ตีทองเลยนะ ผมจะ dash แล้วก็ตีซ้ายแทนนะครับ เพราะถ้าเกิดหากทำอย่างนี้ในกรณีที่เล่นเซต Ember น้ำที่เรา dash ไปจะไปชนบอสนะครับ แล้วเราก็ตีเพื่อเอาไฟไปชนนะ จากการ Defuse Flaming เนี่ย วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เล่นที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ไม่ต้องติดตัวทองด้วย จ่าย damage ได้เรื่อยๆเลย นี่นะครับ เนี่ยแค่ทำเงี้ย ยิ่งบอสตีรัว เราก็ยิ่งได้ damage ถี่มากเลยนะ ถ้าเกิดในกรณีที่ทำแบบผมเนี่ย ถ้าเกิดตีตัวทองอ่ะ เราจะขยับไม่ได้จนกว่าแอนิเมชันมันจะ เล่นไปนิดนึงนะ ใครที่ไม่ชัวร์ท่าบอสอะก็แนะนำให้ดูท่าก่อนนะ อย่าเพิ่ง dash ก็ได้ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ท่าบอสอะเสร็จแล้ว ก็ค่อยตีนะครับ เนี่ยท่านี้ห้ามใช้นะ เป็นไปได้อย่าใช้นะ ใช้น้อยที่สุดอะ ส่วน ulti ของ Wuchen นะครับ ถ้าเกิดใครเล่นเหมือนผมเนี่ย จะไม่ค่อยได้ใช้ ulti นะครับ ulti จะใช้เวลาไหนดีก็คือใช้เวลาตอนที่บอสล้มนะครับ จะดี ทำไมต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ตอนบอสล้มอะ เรา ulti ของ Wuchen อะ สองดาบสุดท้ายดาบใหญ่อะมันจะไปโดน บอส stun นะครับ และเกิดในกรณีที่เราเล่นเป็นทีม เรา defuse 3คนอะ สมมุติว่าเอาไฟเผายังต่ำๆเลยอะคนละ 6,000 อะ เรื่อยๆนะครับ เน้นย้ำเรื่อยๆอะคุณติด damage เพื่อนไร้2คน คนละ 12,000 ต่อวีนะ แต่หากว่าคุณใช้ตอนบอสล้ม คุณจะได้ damage เต็มๆเลยนะ บอสจะโดน damage ทวีคูณเลย จากดาบ ulti ของคุณ หรือจะใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนในทีมเขาแบบ เสียจังหวะอะไรเงี้ยเราใช้ขัดได้ หรือตอนเพื่อนล้มนะ นี่ก็ใช้ขัดได้นะครับ 2 ฮิตสุดท้ายของดาบที่ Wuchen ปักอะ ที่เป็นดาบใหญ่มันจะ stun สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะเล่น อันนี้คือวิธีที่ผมเล่นยันชั้นปัจจุบันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ